อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มกับ ยี่สิบ นาทีนะครับ ฝนตก ดีนะวันนี้มีถอนไม้ที่อยู่ในกระถางไม่เท่าไหร่นะครับ นอกนั้นก็เป็นไม้ที่ถอนไว้แล้วก็ไม่ค่อยฉุกละหุกเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยเพชรบ้านนานี่ตอนนี้มีอีกแปดต้นนะ มี สิบสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ มีอีกแปดต้น ใครจะเอาก็ทักมานะครับ ต้นละสี่ร้อย สามต้นพัน ค่าส่งหนึ่งร้อยนะ อันนี้หกต้น สองพัน มีอีกแปดต้นเนี้ยบางโตขอ สองพันห้า เนี่ย มีอีกแปดต้นนี้ บางโตขอแค่ สองพันห้า นะครับ เอาค่าส่งมาร้อยหนึ่งพอ นะครับ เนี่ย มี สิบสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ย หมดนี่ขอ สองพันห้าร้อย เอาค่าส่งมาร้อยหนึ่ง ส่วนราชินีที่มีอยู่สิบต้น ราชินียังมีอีกหลายต้นนะ เพราะลูกค้า ลูกค้าเอาราชินีรอบนี้ก็คือจะเอาที่นอกรอบไปนะครับ นอกรอบก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เอานอกรอบไปตรงนี้ก็ยังมี หนึ่ง สอง สี่ ห้า แล้วก็แปด เก้า สิบ นะครับ ราชินี ราชินีสวยนะ กิ่งยาวดีนะครับ ราชินีอ่ะมันจะเป็นไม้กิ่งยาวแบบนี้นะครับไม่ต้องไปตัดทดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เลี้ยงอย่างนี้เลย เดี๋ยวมันจะตีพุ่มเอง ราชินีเป็นไม้กิ่งอ่อน กิ่งแตกดี ยิ่งไม้ได้อายุกิ่งยิ่งแตกดีเนี่ย ที่เขาทำกิ่งตอนกันเพราะว่ากิ่งมันแตกดีอย่างนั้น มันเป็นพุ่มดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องตัดทดเลยก็ได้ แต่ใครต้องการให้ราชินีมันเตี้ยแป๊กอะไรอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ราชินีคือไม้กิ่งยาว กิ่งยืด ไม้ ไม้กิ่งอ่อนนะครับ ทรงต้นก็พลิ้วๆหน่อยก็ที่ชื่อราชินีพันดอกก็คือเขาเป็นไม้กิ่งอ่อน แล้วก็จะให้ดอกทีเยอะมาก ดกมากนะครับ อันนี้เป็นลูกมันนะ เล็กอยู่นะครับ แล้วก็เป็นไม้เพาะเมล็ด จะทำให้ได้อย่างเงี้ย ในราชินีเพาะเมล็ดอ่ะมันมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับ อย่างของน้องโตเนี่ยร้อยหนึ่งมันจะได้อย่างเงี้ยหกสิบกว่าต้นเอง ที่เหลือมันเป็นไม้หางหนูหมดแหละ ไม่ใช่ว่าบางโตไม่ไม่มีแบบไม้หางหนูนะมี แต่ว่าไม่ได้เอามานะครับ ก็คือว่าเอาไปไปไปเสียบไม้สีเอาเพราะมันขายเป็นไม้ไม้อะไรอะไม้หางหนูมันมันน่ามันมันไม่สมราคานะครับ แล้วก็เลี้ยงให้มันใหญ่แล้วก็ไว้ตอนกิ่งทำกิ่งตอนเอานะครับ เพราะไม้หางหนูมันจะขึ้นแค่กิ่งเดียวสองกิ่งมันไม่มันไม่สมราคาบางโตก็เลือกที่มันแตกกิ่งก้านพอใช้ได้เนี่ยแหละนะครับนี่นี่ต้นที่แปดเนาะต้นที่แปดยังอยู่เนาะเนี่ยสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดทดมันหรอกบางคนบอกเห็นมันย้วยอย่างนี้จะไปตัดทดพอตัดทดมันก็ดีจริงแหละ แต่มันราชินีมันต้องเป็นไม้กิ่งยาว แล้วเขาจะพุ่มใหญ่พุ่มกว้างและสวยเออมันบางโตมีต้นใหญ่เนอะพี่เฉลิมเฉลิม พี่เฉลิมรับไปแล้วนั้นน่ะ ไม่เคยตัดทดเลยแล้วได้พุ่มใหญ่พุ่มกว้างเขาจะแตกกิ่งฝอยเยอะมากที่อยู่ในกระถางแปดสิบอ่ะที่บางโตขายคุณเฉลิมไปเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยก็เริ่มต้นจากอย่างนี้แหละเนี่ย มันจะแตกแบบนี้ นะครับเนี่ยเป็นราชินีนะครับเนี่ย ก็มีอยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ใครจะซื้อเป็นเหมาก็สิบต้น สองพันห้าร้อย เนาะ สิบต้น สองพันห้าร้อย ค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะยืดๆหน่อยนะครับนี่คือความเป็นราชินีนะครับเนี่ยกิ่งมันจะย้วยๆนะครับต้นกิ่งมันจะต้นมันจะขาวๆหน่อยอันนี้มันขาวขาวขาวซะจนมันจะดำอยู่แล้วเนาะ นะครับผิวมันจะหนาแต่กิ่งมันอ่อนเป็นไม้กิ่งอ่อนนะครับแล้วก็หน้าวังก็ยังมีอีกเท่านี้หน้าวังนี่จะมีเหลือน้อยหน่อยเพราะว่า มันขึ้นกระถางสิบเอ็ดไปหมดแล้วอ่ะเหลืออยู่เท่านี้นะครับหน้าวังก็ยังมีต้นที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนาะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับก็ ต้นละสามร้อยนะครับห้าต้นน่ะส่งฟรี นะครับห้าต้นส่งฟรีนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้แล้วนะครับเพราะว่าหน้าวังเนี่ยคือบางโต ลูกค้าไปก็เลยหลายหลายๆคนก็บอกว่าเออหน้าวังมันโตดีโตอะไรแล้วมันแบบ ไม้มันไม้มันอ้วนเตี้ยไงไม้มันอ้วนเตี้ยมันไม่ต้องมันไม่เตี้ยมากไงเนี่ยก็อย่างที่เห็นแหละที่ที่บางโตขายต้นละพันไม้มันได้ทรงนั้นเลยไง นะครับเพราะนั้นหน้าวังเนี่ยไอตัวใหม่ๆไม้ลูกผสมอะไรที่เขาทำกันมามันก็สู้ของเดิมๆเพชรหน้าวังนี่เป็นไม้สายพันธุ์ดั้งเดิมนะแล้วมันก็จะถูกผสมตรงนู้นผสมตรงนี้ผสมตรงนั้นเป็นเป็นเพชรไอ้นู่นเพชรไอ้นี่เพชรไอ้นั่น นะครับแล้วก็เป็นอะไรอะยักษ์ไอ้นู่นยักษ์ไอ้นี่ยักษ์ไอ้นั่น เป็นกายเป็นอะไรตั้งหลายอย่างแต่ว่าดั้งเดิมของเขาคือ เพชรหน้าวังนะครับเดิมๆของเขาคือเพชรหน้าวังเพราะบางนั้นบางโตก็มีแต่เพชรหน้าวังไม้ไซผสมอย่างชฎาเพชรที่เอาหน้าวังมาผสมเขาหินซ้อนบางโตก็ไม่ทำแล้วเหลือต้นใหญ่ไว้ต้นเดียวพอแล้วนะครับเพราะว่ากิ่งมันช้า นะครับก็ไม่ไม่ก็มีแต่หน้าวังแล้วตอนนี้ก็คือมีหน้าวังมีบ้านนามีราชินีมียักษ์ซาอุนี่ก็รอรอรอต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มียักษ์ดำมีแค่นี้ครับเป็นไม้ ไม้ที่ไม่ไม่ใช่พันธุ์ผสมนะครับเป็นไม้ที่ คือสายร้อยพอแล้วนะครับพอแล้วไม่งั้นมันวุ่นวายไปหมดอ่ะมันก็คืออาราบิคัมกับไทโซโคตานัมแหละถ้าพูดง่ายๆก็คือไอ้พวกหน้าวังอะไรก็เป็นยักษ์ นะครับก็เป็นยักษ์ไป นะครับก็ตีว่าเป็นเป็นอาราบิคัม อ่าราชินีก็ตีเป็นอาราบิคัมเพราะราชินีมันคืออาราบิคัมสายหนึ่งที่กิ่งย้วยกิ่งยาวและกิ่งอ่อน นะครับแล้วก็ส่วนเพชรบ้านนา เขาหินซ้อนแล้วก็บางค้าที่บางโตมีอะนะ ก็ จะเป็นไทโซโคตานัมเอาตามนี้แหละนะครับเอาแค่นี้พอ นะครับเพราะว่าหลายสายหลายพันหลายอย่างแล้วมันวุ่นวายนะครับงง นะครับส่วนไม้ต้นละสามร้อยไม้สีนะครับสี่ต้นพันก็ คุณเบิร์ตรับไปสิบต้นนะครับแล้วก็คุณติ่งนี่คุณติ่งเดี๋ยวส่งคุณติ่งนี่ของคุณติ่งนี่จะส่งแต่ต้นไม้ไปก่อนนะส่วนฮอร์โมนกับปุ๋ยเดี๋ยวตามไปนะครับเพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ขนส่งปิด นิ่มเอ็กเพรสเขาปิดนะครับเดี๋ยวตามไปวันน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ อ่าเนี่ยก็มีต้นที่หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ด ยี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสี่สามห้านะครับยังอยู่นะครับใครชอบก็ทักมา สี่ต้นพัน ค่าส่งหนึ่งร้อยสิบต้นสิบต้นสองพันนะครับค่าส่งก็สองร้อยตามนี้เลยนะมีอยู่เท่านี้มามาดูถอนไม้ให้ใครบ้างบางโตเดินทางนี้หน่อยฝนมันตก อันนี้ฝนลงเม็ดอยู่นะ ได้ยินเสียงไหม เนี่ยฝนตกอยู่นะครับฝนลงปล่อยๆนะฝนลงปล่อยๆ นะครับก็ ก็จะจะไม่ไม่เดินออกไปลุยเท่าไหร่แล้วเพราะว่าไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ เอ่อโดนฝนบ่อยๆก็แป๊กเหมือนกัน นะครับอ่ะมาดูมาดู ดูพรุ่งนี้ส่งไม้ให้ใครบ้างนะครับก็วันอาทิตย์ส่งขนส่งนี่เมคเพจเขาปิดเพราะนั้นพวกปุ๋ยพวกพวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนพวกอะไรจะไม่ได้ส่ง นะครับก็ รอส่งวันวันจันทร์วันอังคารเลยนะครับนะครับอ่ามาดูของคุณต้อมนะครับส่งพรุ่งนี้นะครับนี่ไม้ตั้งแต่อาทิตย์ไหนแล้วล่ะ นะครับเนี่ยของคุณต้อม นะครับ ของคุณทูทูนะครับ ที ยู ที ยู นะครับบ้านนาสามต้น นี่ บังโตจะเลือกกิ่งยาวกิ่งอะไรไว้ก่อนนะคือบังโต คือเอ่อจะไม่เลือกไม้คอมแพคอะเอาง่ายๆแล้วกันคือบ้านนาก็ต้องเลือกทรงบ้านนา จะลูกค้าซื้อบ้านนาจะไปเลือกทรงเพชรหน้าวังก็มันไม่ไม่ไม่เข้าท่าไม่เข้าเรื่องนะครับก็คือทรงคอมแพคไม่ได้ไม้โซโคก็ต้องมีคอไม้ยาวๆนะครับแต่ใครชอบชอบแบบอะไรที่มันคอมแพคเตี้ยๆล่ำๆก็นั่นนะไปดูใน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 คลิปก็อะไรก็ยังมีอยู่ใครชอบไม้คอมแพคเตี้ยล่ำก็ไปเลี้ยง อะไรอ่ะเลี้ยงอาราบิคัมอ่ะเลี้ยงเพชรหน้าวังอ่ะ นะครับ อ้วนๆใหญ่ๆกิ่งล่ำๆน่ะบ้านนามันไทยโซโคตานัมมันจะชดช้อยเนี่ยเนี่ย มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับอืม เพราะนั้น พอพอเลือกไปบางบางโตกลัวพอเลือกกิ่งสั้นๆไปแล้วมันก็จะกลายเป็นว่า เลี้ยงโตช้าก็จะมาบ่นบางโตว่าบางโตไม้โตช้าจังอะไรอย่างเงี้ยบางโตก็เลือกกิ่งยาวไว้ก่อนเลี้ยงง่ายไว้ก่อน นะครับของคุณปุ๊กกี้ นี่ของคุณปุ๊กกี้ต้นที่ยี่สิบเจ็ดนะครับคุณปุ๊กกี้ นะครับ ของพี่พิสมัยนี่ต้นนี้เอาไปแล้วนะครับของพี่พิสมัยลงคลิปเสร็จไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยมั้ง นะครับลงคลิปเสร็จคุณพี่สมัยรับเลยต้นนี้เอาเลยนะครับพี่พิสมัยนี่โอ้โหลูกค้าที่แบบ เหนียวแน่นจริงๆนะครับเหนียวแน่นซื้อแทบจะทุกคลิป นะครับก็ขอบคุณขอบคุณลูกค้ามากๆเลยขอบคุณพี่พิสมัยมากๆเลยส่งไปสองที่นะอันนี้ไป ไปเกาะสมุยเนาะมันมีเขามีสองเขามีลงให้ไม้ลงไว้สองที่นี่บ้านนาต้นนี้ไปแล้วนะนี่ดูเป๊ะเลยคุณพี่พิสมัยบอกว่าให้ส่งทั้งกระถาง นี่ก็ถอนขึ้นมาจากกระถางปี๊บนี่ใส่กระถางสิบแปดไปเลย นะครับใส่ให้มันกว้างไปเลยนะครับก็จะได้เลี้ยงยาวๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยโหต้นใหญ่มากรากเยอะมากรากเต็มเลยนะ เนี่ยครับ แล้วก็ของคุณดวง ต้นยี่สิบแปด แล้วก็ยักษ์ดำนี่ยักษ์ดำใบบรอนนะครับที่อยู่ตรงนี้แหละนะครับพอดีกล้องมัน search ไปเห็น พี่ดวงเขาก็เลยบอกเอาให้ต้นหนึ่งนี่ ใบบรอนเลยนะครับ เข้าท่านี่แล้วก็ดำปีหลีเลย นะครับนี่ นะครับและของคุณย้านะครับบ้านนาต้นที่สองสาม ไหนว่าอ่านี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่คนเลือกบ้านนา เออแสดงว่า คนนี้เลือกไม้รู้นะครับว่าไม้สายไหนต้องเลือกยังไงนี่ดู เป๊ะมากแต่มันเป๊ะทุกต้นอยู่แล้วอะนะครับมันคือเป๊ะเลยอะมันจะมีพวกกิ่งสั้นอยู่ไม่กี่ต้น นะครับก็จะก็จะจะจะเหลืออยู่ต้นเดียวต้นที่เท่าไหร่ต้นที่สิบสามหรืออะไรกิ่งสั้นอยู่ต้นหนึ่ง นะครับ อ่าของคุณรูปต้นไม้นะครับรูปต้นไม้บางโตจำชื่อไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรแต่รูปในไลน์แอดเป็นรูปต้นไม้รูปดอกไม้ดีกว่านะครับมะนาวสามต้นนี่ นี่ก็สวยนี่ดูใบดิ อ้าวกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับนี่ ครับสวดทรงองค์เอวใช้ได้นะครับบางโตก็เลือกจากเลขละให้นะครับเพราะว่าเราจะได้ไปย้อนดูได้ไงเนี่ยมันจะมีเลขไปนะครับ คือถ้าลูกค้าให้บางโตเลือกเลือกตามใจบางโตบางโตก็จะเลือกไอ้ที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะคือมันสวยอยู่แล้วแล้วบางโตแล้วลูกค้าก็จะได้ไปเห็นว่าต้นที่สิบห้าไอ้ต้นเดต้นที่อยู่กับที่บางโตกับไปมันต้นเดียวกันไหมนะบางโตอยากจะให้ดูตรงนี้แหละ นะครับของคุณดาริน่าแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ นะครับแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้แล้วก็ คุณดาริน่าทิปค่าส่งมาให้อีกเท่าไหร่นะให้สี่สิบบาทนะครับก็บางโตเก็บไว้ อ่าเอาไปให้เด็กๆที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนะครับไอ้พวกค่าส่งที่ทิปมาให้หรืออะไรมาให้เนี่ย บางโตไม่เก็บไว้ใช้ส่วนตัวนะไม่เก็บไม่เก็บนะครับบางโตจะเอาไว้ให้เด็กๆสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนะครับทำบุญด้วยกันนะครับเพราะนั้นเงินทิปอ่ะ บางโตไม่ไม่เก็บเพราะว่าบางโตเอาแค่ค่าต้นไม้กับค่าส่งพอแล้วนะครับบางโตพอมีพอกินแล้วเรื่องทิปเรื่องอะไรถ้าลูกค้าจะให้ทิปบางโตเนี่ยก็ บางโตจะขอเป็น ร่วมทำบุญกันกับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทหรือว่าบ้านอัลเกาซัตที่คอยช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายหรือไปที่ชมรมไทยมุสลิมอาสาที่ เป็นโลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพนะครับบางโตจะเลือกทำสามที่นี้แต่ถ้าหากลูกค้าเจาะจงว่า เอ่อจะให้เอาไปสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทบางโตก็ไปที่นั่นแต่ถ้าหากบอกว่าให้แล้วแต่บางโตเลยเนี่ยบางโตก็จะเลือก ว่าตังตรงไหนพอได้ตรงไหนก็เอาไปลงตรงนั้นนะครับ ก็ถ้าไอ้ติ๊บติ๊บที่ท่านลูกค้าทั้งหลายให้มาหกสิบเจ็ดสิบร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลูกค้า ส่งความประสงค์มาว่าให้บางโตแล้วแต่จะทำบุญเนี่ยบางโตก็จะจัดสรรเอาไปลงตามที่ใดที่หนึ่งนะตรงนี้ นะครับแต่ถ้าใครเจาะจงว่าต้องไปสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทก็บอกมาให้บางโตด้วยแล้วกันว่าไปสถานสงเคราะห์นะ ไปโลงศพนะ ไปเด็กกำพร้าและหญิงม่ายนะก็บอกบางโตหน่อยนึงนะครับบางโตจะได้ทำตามวัตถุประสงค์ของท่านลูกค้าได้นะครับเพราะบางโตเป็นคนถือเงินไปทำอ่ะถ้าหากมอบให้บางโตแล้วบางโตก็จะเอาตามความเหมาะสมแต่ถ้าเจาะจงมาบางโตก็ต้องไปในที่เจาะจงนะครับก็เอาตามนั้นเลย นะครับของพี่ติ่ง ไม้สีต้นเก้าอยู่ไหนอ้อนี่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 ตะกี้เพิ่งบอกพี่ติ่งไปว่า เพิ่งบอกไปว่าไอเนี่ยไอปุ๋ยก็ฮอร์โมนอ่ะยังส่งไม่ได้ต้องส่งวันจันทร์นะครับนี่ของพี่ติ่งเนี่ย ต้นใหญ่สวยนะครับเอาต้นเดียวจริงๆอ่ะซื้อสี่ต้นอ่ะคุ้มสี่ต้นพันอ่ะค่าส่งร้อยหนึ่งโคตรคุ้มเลยสิบต้นสองพันเนี่ยอย่างที่คุณเบิร์ตเอาไปโคตรจะคุ้มเลย นะครับมันมีสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งนะเลือกไปเถอะนะครับหรือใครจะให้บางโตเลือกให้เนี่ยเต็มเลยยังไม่ได้ถอนเลยไม้มันล้นกระถางมากเนี่ยเต็มเลยนะครับหนุนอยู่ตรงนู้นอีก ไม้มันล้นกระถางมากนะครับไม้มันล้นอ่ะเนี่ยดูดิ มันเต็มจนกระถางบูบี้หมดแล้วนะครับไว้นานไม่ได้เดี๋ยวโขดมันเสียเดี๋ยวรากมันเสียหมดเพราะมันบีบเกินนะครับต้องถอนขึ้นมาถอนขึ้นมาเอาลงกลับลงไปไม่ได้ต้องขึ้นกระถางสิบเอ็ด ไม้เต็มไม้เต็มกระถางนะครับก็สิบต้น สองพัน ค่าส่ง สองร้อยนะครับ ต้นละสามร้อยค่าส่งหกสิบสี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยแล้วก็ราชินี นะครับก็ยังมีสิบต้น สองพันห้าร้อย นะครับต้นละสามร้อยอยู่ในคลิปนะครับรายต้น นะครับหน้าวังก็มีอยู่อีกสิบกว่าต้นแล้วนะครับก็สิบต้น สองพันห้าร้อย นะครับค่าส่งก็ เท่าไหร่นะเอาค่าส่งร้อยเดียวนะครับก็รายต้นก็ต้นละสามร้อยค่าส่งหกสิบนะครับส่วนบ้านนาก็ต้นละสี่ร้อย สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ เอ่อสิบต้นขอ สามพัน นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้อ่ะปุ๋ยขี้ไก่ชุดละสามร้อยนะครับรวมค่าจะส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรส นะครับเครื่องปลูกก็วันพุธวันพฤหัสนะครับถึงได้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเครื่องปลูกที่บางโตมีอยู่ก็ต้องเอาไปให้ลูกค้าขาประจำก่อน นะครับแล้วก็ เอ่อน้ำมันเหลืองแม่อ้อยนะครับสรรพคุณดีๆราคาโดนเป็นน้ำมันน้ำมันสมุนไพรโบราณ นะครับไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นนี่จะเอามาให้ดูเลย เนี่ยมันมีตะกอนด้วยเห็นไหมเนี่ยตัวเนื้อสมุนไพรนี่เหนียวมากนะครับเนี่ยดูเห็นไหม เหนียวนะครับโอ้โหชื่นจิตชื่นใจครับบรรเทาอาการ อะไรแมลงสัตว์กัดต่อยแพ้พืชลมพิษนะครับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเส้นพลิกเส้นแพลงเส้นยึดนะครับปวดตามข้อปวดตามไหล่บ่ายกของหนักอะไรนะเอามันบรรเทาอาการถูนวดได้เลย นะครับขวดละร้อยไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุนะครับบางตัวออกค่าจัดส่งให้สิบขวดแถมสองนะครับแล้วก็ตุ๊กตาหัวย่า มีตุ๊กตาหัวย่าตัวละห้าสิบบาทค่าส่งเหมาจ่ายสี่สิบบาทนะครับนี่เริ่มเขียวแย้วนะครับกี่ตัวก็ได้ครับค่าส่งเหมาจ่ายสี่สิบบาทถ้าสั่งไปกับต้นไม้อะไรก็ไม่ต้องไม่ต้องมีค่าส่งครับไปด้วยกันเลยนี่ ก็น่ารักน่ารักดีครับบางตัวก็ชอบอะไรตะมุตะมิอย่างนี้แหละน่ารักน่ารักนะครับ นะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับมีมานำเสนอเท่านี้ก็ชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาเนี่ยบ้านนาต้นละ สองพัน มีอีกนะ เนี่ยใครที่พอจะมีสถานที่พอจะอะไรก็เอาไปเถอะนะครับเพราะว่าเนี่ย จากจากตรงเนี้ย มาตรงเนี้ยมันใช้เวลาสองปีนะครับจากตรงนี้นะ จากตรงนี้มาตรงนี้ใช้เวลามาตรฐานคือสองปีใครจะเลี้ยงได้ได้ได้เร็วกว่านี้ก็ถือว่าคนนั้นเก่งนะครับใครจะเลี้ยงได้ช้ากว่านี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเอาตามนั้นเลยนะครับเนี่ยจากตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยใช้เวลาสองปีนะครับ ก็ <coughs> ใครจะไปเลี้ยงเลี้ยงต้นไม้อย่ารีบครับ รีบรีบแล้วไม่สวยนะครับเลี้ยงเนี่ยเนี่ยดูดิ รากมาดีๆเนี่ยให้ฮอร์โมนนะครับดูดอกมาดีๆเนี่ยเนี่ยไม่ต้องรีบไม่ต้องให้ปุ๋ยเร่งดอกทางใบหรอก ปุ๋ยเคมีไม่ต้องไปใช้มันหรอกนะครับใช้แล้วไม้มันสวยแป๊บเดียวแต่เนี่ยสวยจริงสวยทนสวยนานนะครับ ครับก็มีมานำเสนอเท่านี้ฝนตกนะ ว่าจะพาเดินไปดู นู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องแล้วแหละดูดูเมื่อตอนดูเมื่อตอนกลางวันดูเมื่อตอนเย็นก็พอแล้วล่ะเนาะ นะครับเห็นอะไรบ่อยๆมันก็น่าเบื่อเปล่าๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ